นี่ทุกคนเอ้ยพาสาวมวยเก็บพุทราป่านี่ลูกนึงสาวมวยนี่แดงๆนี่ข้างเทิงนี่ทางเทิงเนี่ยเออ
เนี่ย ไหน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  เนี่ยโอ้ยงามเนาะสูดูทั่วพ่อแม่พี่น้องพุทราป่า
นู่นนู่นนู่นลูกนึงนู่นโอ้นู่น
โอ้ยลูกอย่างใหญ่ฉัน
น่ะน่ะ
นู่นน่ะ
เห็นไหม
โอ้ยงามพ่อแม่พี่น้อง
นั่นข้างบนน่ะ
เนี่ยโอ้ยข้างบนนิดหน่อย
โอ้ตักอะไรกล่องที่นี่อ่ะ
เนี่ยโอ้ยป่ะตะ แดงแดงโอ้ยดูตัว
เออ
นั่นน่ะ
พุทราป่าทุกคน
ซาป่านั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งมันต้องมีอีก เมื่อยัง
นี่นี่นี่มาเอานี่
เมื่อยังบางทีมันซ่อนมันซ่อนมันซ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยนี่ตัวเอง
นี่ทุกคนนะ
นี่นี่หนูน่ะสองลูกตัวเองงามงาม
พุทราพุทรา
พุทราป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นะสู
กำลังแซบกำลังแซบเลย
หนูน่ะสองลูกนั่นตัวเองแดงแดง
เออ เอาไปจิ้มเกลือกินมันเนี่ย
เออ
นู่นทุกคน
เดี๋ยวฉันขี้ถุงก่อน
ลูกพุทรา
โอ้ยเนี่ยเต็มเลยเท่านี้ เอาไม่นะ
มันอยู่น้ำป่าพุทราป่านะ
ไปไปไป นะเออน่ะ สีแดงถ่ายดูเมี่ยนงามเออ
นี่ทุกคนเนี่ย
ทุกคนเออฉันไม่ต้องไปตีเลย
นั่น พุทราป่านะคะ
นะ นะเม่นไม้เราเมื่อกี้ไปไหนฮะ ไม้ฉันจะหา
อยู่แถวนั้นแหละ นี่ แซ่บๆเลยเนี่ย
โอ้ยแซ่บด้วยเด็กทำซุปเกลือจิ้มน้ำปลาหวานพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยแซ่บ นี่ทุกคน
นะได้พุทราป่าดาตำเน็ก
เอามาเอามวย
แม่เอ้ยลูกนี่ลูกใหญ่ด้วยตัวเองข้างบ้านเราลูกไม่ใหญ่ มาสีแดงเมื่อกี้นี่เอาแล้วเหรอ
เอาละ
โอ้ยหนังงาม นี่มิ่นนี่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 
คน
เอาช่วยกันทำมาหากินพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> นี่ตัวเองเมี่ยนเนี่ยนี่มา
นี่ทุกคนนี่
เราเห็นอยู่นี่ตัวเองดูอุ้ยตัวเองมาดูกิ่งนี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะ เลย
มิ่น
โอ้ยได้กินผักซาแล้วปะนี่อยากกินตั้งนานแล้วเออ
มาเด้อ ปันนี่ ปันน่ะพ่อแม่พี่น้องนุ่นมิ่นถ่ายดู
เดี๋ยวแป๊บนึงเออนี่เอาแดงๆนี่โอ้ทุกคนนนหลายจัง
โอ้ยดูถั่วนี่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  นี่ โอ้ยนั่นเด้ นะเอาเก็บสีแดงลดโอ้ยนี่สีแดงหวานเจี๊ยบเลยพ่อแม่พี่น้อง
นะ นี่
หวานบ่ตัวเองแซ่บบ่
อร่อยอ่ะ
ไหนชิมซิตัวเองเห็นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ชิมดิ
ทำไหมครับ
แต่มันก็เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวอร่อย
เปรี้ยวหวานโอ้ย แซ่บ
อร่อยมีแรง
อร่อยไม่แรง โอ้ยแซ่บโอ้ยเปรี้ยวหวานอร่อย คักซัดใจ โอ้ยตำแย่พ่อแม่พี่น้องมันตาตอด
ระวังตำแย
หามึง พูดคำหยาบเจ็บหลายพ่อแม่พี่น้อง ตำแย่เม่นระวัง เออ เขี่ยมันออกแล้วตัวเองเออค่อยชั่ว
ป๊าบมันล่วงเนาะเนาะ
ถ่ายเอายังตัวเองนะตาหนึ่งงาม
ไม่เห็นเนาะ
เนี่ยโอ้ยเนาะตัวเองตาดีดีมิ่น
มาทุกวันก็ไม่เห็น อ่ะเนี่ยอ่ะ
ตาดีหลายสูดูทั่วพ่อแม่พี่น้องอร่อยตัวเองโอ้ยรสชาติกลมกล่อม
โอ้อร่อยต้นนี้อร่อยมากเลย
ต้นนี้อร่อยมาก มันเปรี้ยวหวานกำลังพอดีเลยเนาะหนุนหนักสีแดงมิ้นดูถ่ายดู พ่อแม่พี่น้องดูถั่วดูกันเนี่ยโอ้ย ตำแยมันก็ตอบฉัน โอ้ยตำแยโอ้ยมิ้นดูเนี่ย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 
นี่
ดูถั่วโอ้ยตำแยตอด
เออเดี๋ยวเอ้ย นี่ทุกคนอ่ะ
นุ่นน่ะ เนี่ยป้าหนุนข้างล่างมีอีกมิ้นนุ่น เออ โอ้ตำแยมันตอดฉัน ตำแยตอดนี่นี่นี่ โอ้ย <laughs> ตำแย อยากได้ก็อยากได้
นี่
โอ้ย เนี่ย มันมิ้น เอาไปโอ้ยอร่อยนะมิ้นน้อยยิ่งไอ้
อร่อยต้นนี้อร่อยมาก
เขียวเขียวแดงแดงยิ่งจะแซ่บโอ้ย โอ้ตอดกระตอดฉันเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ยนี่ลูกใหญ่แล้วนี่
ถูกใจมากต้นนี้อร่อย นี่ลูกหนึ่ง
นี่นี่ เห็นยังมิ้น
เออเออลูกใหญ่ๆเก็บเลย
นี่ดูดูมิ้นถ่ายดูเอาเบิ้งนี่ลูกใหญ่ปะ
ไหนไหนไหน อ่ะเอออ่ะ
โอ้ยกำลังกินเลยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องพุทราเนี่ยนะ
อ่า งำ
โอ้ยอร่อยอ่ะ
อืม
โอ้ยยังไงจะเอากิ่งนุ่นได้นะสู
อร่อยมากเลย
แม่อร่อยนะมิ้นเนาะ
อืม ไม่ต้องดองก็อร่อยแล้ว
แซ่บวะเฮ้ย โอ้ยต้นนี้ถ้าไม่มีไอ้ป่าตรงนี้เรารับรองนะขึ้นกันโอ้ยลูกอ้าปันนั่น
อืม นี่
พ่อแม่พี่น้องนั่นน่ะหล่นลงมาละ นั่นน่ะ
ซอยบักซัน
เออนั่นป้าพ่อแม่พี่น้องนู่นน่ะ นั่นดูเถอะพ่อแม่ นั่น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 ฉันได้หมดแหละเอ้ยหาเก็บเอาเนาะเน่นปัน มันไปอยู่ในถนนนู่นน่ะโอ้ย <laughs> ลงไปโอ้ยดูเถอะ งามเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวชัยภูมิดูดู ลง
อย่าหล่นใส่หัวเด้อพี่น้องเลย
<laughs> เออดูเถอะ ดูเถอะแกเอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
เก็บเอา
ลูกพุทราเด้อ
เก็บเอาเลย
ในเรื่องเราเก็บเอาเลยเนาะ
วางถุงเก็บเลย
อาเตงเตาะเตาะอยู่ตรงไหนเตง
กับกล้องแกน่ะ แกเก็บกับกล้องเลยยาย
เนี่ย ป้าเป็นตันอันนี้เนาะหล่นก็พื้นนี่น่ะ
อืม
พ่อแม่พี่น้องนั่นน่ะป้า
เก็บเลย
สาวชัยภูมินั่นน่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องอะตรงนี้ นี่ก็ได้นี่นี่อีกลูกหนึ่งติ <laughs> ก็ถนนก็มี <laughs> สาวชัยภูมิให้ฉันนั่นน่ะ <laughs> เป็นตาล้างหน้ามันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นั่นน่ะ <laughs> จะได้ถุงใหญ่กันหรอก <laughs> ดูมองเนี่ย
อืม
โอ้ยดูเป็นตาแซบ นั่นน่ะเป็นตาคัก ธรรมชาติพ่อแม่พี่น้อง นั่น
พุทราป่า
เออ สาวชัยภูมิได้แล้วนะ
บ้านเคยเรียกพุทราละโอ้ยโอ้ย
นั่นน่ะ <laughs> เอา
โอ้ยหล่นใส่หัว
ตกเตะหัวแล้วนะสู <laughs> เนี่ยพอแล้ว
นี่ทุกคนเราก็จะมาเก็บพุทราอีกเนาะเนี่ยเห็นบ่ ดกเต็มเลยนู่นน่ะ <laughs> ดกเต็ม ฝรั่งหัวเราะ โอ้ยหลายคักแท้ โอ้ยดกคักแท้ทุกคนดูดูดูนู่น โอ้ยเดี๋ยวสอยเอาสอยเอา เอาสาวมวย สาวมวยอะ อ่ะ
บอกเอาแล้วฉันเหนื่อย <laughs> ฉันเหนื่อยแล้วเดี๋ยว
บอมาจับมันนี่เองดัง
ว่าอยากได้อยากดีแล้ว
เหนื่อย อ่ะ
เหนื่อยหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปล้างน้ำกินกัน
พออ่ะ
เอาเนี่ยเอาฝรั่งเอาตะกร้าเขามาเม่น
Bitte schön.
เอาตะกร้าเลี้ยง อะไรอีก โอ้ยหนึ่งตัว
Sie weiß schon, kann essen, oder?
Sind Mirabellen?
Ja. Musst du probieren.
มิ้นเต็งตอดแล้วใช่ไหม เนี่ยนุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง
Und große, gell?
โอ้
Darf ich mir eine nehmen?
Ja.
เนี่ย
Komm. Vielleicht nächste Woche und dann kaputt gegangen.
เนี่ยพอแล้วตัวเอง
Ja.
นุ่นนะนุ่นนะ นุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยโอ้ย
ถ่ายไปตรงเขาดัง
เนี่ยนะ
ถ่ายไปตรงเขาแน่
เก็บ
ฝรั่งกับมาเก็บน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ย เดี๋ยวอย่าเสียกัน เนี่ยพอแล้วมิ้น พอแล้วตัวเอง
Können wir daheim essen?
โอ้ยโอ้ย
แก้วกล้องปิดไว้ก่อนก็ได้ไหม
นี่น่ะ
Daheim, daheim.
นั่นน่ะ นั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปิดไปเลยเนาะ
นี่ทุกคนพุทราเราก็เต็มพื้นดินเลยที่นี่ เดี๋ยวมาเก็บกัน พุทราเยอรมันเนาะ เก็บเลยทุกคนนี่นี่เก็บเราเอาไปล่างดีๆนี่ เปรี้ยวหวาน โอ้ย
Runtergefallen, oder?
ใจหาด
ยา
โอเค เอาตะกร้าเลี้ยงค่ะ
ทุกคน เต็มเลย
ฝนตกดัง เหนื่อย
ไปซื้อเอากับแพงแพงเด้อเฮีย
แพงเหรอตัวเอง
แพง
แพงอยู่
แพงทุกคนไปซื้อเอากับแพง
ว่าทำไมฝรั่งมันมาเก็บกินกันยังวะ
เออ
เนี่ย
ต้นนี้สุกกำลังหวานแซ่บพอดีเลย ว้ายทุกคนหุ่นอ่ะถุงนึงอ่ะ
เทียบ
เทียบ
กินเอากินเอา
นี่ ทุกคน เก็บเอา
ล่างแล้วนะเป็นแม่พี่น้อง
เก็บเราก็ไปล่างเนาะ
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยกู
นะ
ฉันเหนื่อยฉันโอ้ยหน้ามืด
เออ
เหนื่อยหลาย
อุ๊บ
เมื่อวานเพิ่งไปสวอยมาไง
นี่ทุกคน เหรอ
เราไม่ค่อยฟิต
อ๋อเมื่อวานสาวหมวยไปสงอยมาสะเพาะบุสูวันนี้
สวยจะตึกละโอ้ไม่ปล่อยแก่
ไปปล่อยแกะ
เพื่อนเรียกไปกิน
โอ้ สุดยอด
เรียกไปกินข้าว
กินข้าวกินข้าวน้ำกินหัวน้ำข้าวน้ำนี่
แตกๆก็กินได้แต่มันซุก
ทุกคนนู่น พุทรา พุทรา
พุทราป่า อ่ะตัวเอง นั่นนะป้ามันจะเป็น10 กิโลแล้วสู
แบกไปบ้านไว้บ่เนาะทุกคนเอ้ยมาใส่กันแบกเด้อแค่แกน่ะ
แบกดูถั่วเอาดูซะ
ใส่เองแบกเด้อ ไป เก็บเลย
พื้นแหละ เหนื่อย มันหมดแรงแล้ว
หมดแรงอ่อนล้า ดูเสียงดีแท้วะ
แรงหยอดข้าวต้ม หมดแรงหยอดข้าวต้มมันดี
นี่ทุกคนโน่น มัมมัม โน่นถุงเบลอเลย
เอา สักหน่อย
พุทราป่านะครับ
โอ้ฝนจะตกนะสู
นี่ทุกคน
ไอ้นั่นมันบอกอุ้มฝั่งเลย <laughs> เพื่อนบอก อุ้มฝั่งจะเก็บพุทรา
พุทราเยอะเยอะ
อุ้มฝั่งหาอะไรก็เก็บพุทรากัน <laughs> บอกมัน
<laughs> เอองั้นว่าเองว่า ยาดอก
พุทรากัน
โอ้ยนั่นวะ นี่ทุกคนผลงานของเรา แล้วเราก็จะไปจัดการดองเอาไว้กิน
มีแต่ถ้าซุกแล้วมันดองไม่อร่อยเด้อเต็งดูเด้อ ไหนซุกแล้วก็กินเป็นของหวาน
รู้อยู่ เออ โอเคทุกคน ไปมาเบิดวันแล้วไปเก็บเห็ดแล้วก็มาเก็บอันนี้นำสาวชัยภูมิขอลาแค่นี้เด้อทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอ้ย subscribe <laughs> subscribe subscribe ดังเนอะพี่น้อง subscribe อย่า subscribe subscribe กดติดตามเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจ
พอได้เป็นกำลังใจเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สาวมวยบ๊ายบายนะบอ
จ้าบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
ว่ะ